ครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็พาขึ้นมาบนเขา ทางขึ้นเขา สทร. เป็นห้าแยก รถเพ่นผ่านอยู่นี่แหละครับ ห้าแยกเป็นแยกโรงแรมโพสีแน่ ไปโรงแรมอิหยังก็ได้ครับ จะเป็นศูนย์รวม แยกรวมเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นป้อมตำรวจอยู่หั่น หนุ่มเมืองชลสิพาไปเดินออกกำลังกายไปครับ ไปกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนรอบเขาครับพี่น้อง หนุ่มเมืองชลสิพาเดินออกกำลังกาย จะมีช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆ แน่เนาะครับเนาะ ก็สิมีนักท่องเที่ยวครับ มาเดินรอบเขาคือกันครับ เพิ่นมาเดินออกกำลังกายเลยครับนี่ ครับ หนุ่มเมืองชลสิพาไปเดินจักรอบเนาะครับเนาะ ชลก็จะคอยไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เดินไปแล้วก็มีหยังแหน่ก็จะไป จั่งไปพ้อไปเจอกันนะครับ ไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ บ่ได้เร่งครับ ก็จะคอยไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ ออกกำลังกายขา เป็นถนนเพื่อสุขภาพครับ ก็สิมีผู้คนมาเดินนิดๆ หน่อยๆ เนาะครับเนาะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเช้าอยู่เนาะครับเนาะ สิเป็นบรรยากาศแนวนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ ก็สิมีเครื่องออกกำลังกาย เครื่องกายภาพบำบัดเนาะ เป็นจุดเป็นจุดไปครับ เดินไปนำกะออกกำลังกายไปนำ เพิ่นก็มาออกกำลังกายได้เหงื่อเลยลุง ครับ ก็สิมีบรรยากาศแนวนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ ครับ หนุ่มเมืองชลเดินบ่เร็วกะเดินไปเรื่อยๆ ชมวิวบรรยากาศไปนำเนาะครับเนาะ บรรยากาศดีเลยครับ เย็นครับ บรรยากาศเย็นดีครับ เพราะว่าต้นไม้ร่มรื่นดีครับ เห็นบ่ครับ มันจะค่อยเดินไปเรื่อยๆ เป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ ก็มี ขนาดสายแน่แต่ก็ยังมีคนมาเดินอยู่ครับ เดินออกกำลังกาย นี่ก็เป็นบรรยากาศสายๆ เนาะ จะเห็นวิวเมืองครับ เห็นบ่ครับ เมืองพัทยา เป็นบางส่วนไปแล้วครับ มันต้นไม้หลายเนาะครับเนาะ ต้นไม้หลายมันก็ต้อง มันบ่ค่อยเห็นวิวหลายครับเนาะ มันก็บังแหน่ ร่มรื่นดีเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นดีขนาด สวน ถนนเพิ่นก็พัฒนา สะอาด สะอาดดีครับ ก็สิมีเป็นซอยต่างๆ ครับ บางทีถนนซ้อนกัน เห็นบ่ครับ ถนนก็สิซ้อนกันแนวนี้ มาแต่ซอยหลายซอยหลายแหน่ จั่งซี้ครับ ชั้นล่างก็มีครับ ถนนนะ เห็นบ่ครับ โอ้ย เดินมาได้ 200 เมตร คือเมื่อยแท้พี่น้อง <laughs> ผมก็เดินมาแต่พุ้น เขาก็ได้ 200 เมตร ไปต่อครับพี่น้อง มีกระรอกนำครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มีน้องๆ กระรอกกระแตเพิ่นมาเต้นดองๆ แดงๆ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ครับ เพิ่นก็สิมาหา มีนักท่องเที่ยวมีอาหารก็มา เอามาวางให้เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ตัวหนึ่ง เพิ่นก็มีกระจาดไว้วางให้ โอ้ย หนุ่มชนบ่ได้เอาอาหารมาให้มันครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ <laughs> นักท่องเที่ยวก็จะเอา อาหารมาวางตามตะกร้านะครับ เห็นบ่ครับ พุ้นตัวหนึ่งครับ ผมซูมไกลหลายมันก็หลายตัวอยู่ครับ หนึ่ง ใส่อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ เพิ่นเต้น เต้นก็ยักยักยักมานี่นะครับ เพิ่นจะมาเอาอาหาร เพิ่นสิมารับอาหารอยู่นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ งามบ่ โอ้ย ผมบ่ได้เอาผลไม้มาเนาะ ผมบ่ฮู้ว่าจะมีเนาะ บ่ได้ตั้งใจเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ไปแล้ว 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 เพิ่นตกใจครับ เพิ่นตกใจ ตกใจเพิ่นไปแล้ว เอากระรอกสวยๆ เนาะครับ มีหลายตัวครับ มีหลายตัวอยู่ครับ พุ้น พุ้น พุ้นตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งนี่พุ้นครับ ไปครับ เห็นบ่ครับ พี่น้อง ไปแล้ว <laughs> ไปไกลแล้วครับ <laughs> ไปซิบุอีกตัวหนึ่ง อ๋อ เพิ่นมีกระจาดอาหารเนาะครับเนาะ มีกระจาดอาหารไว้ เห็นบ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เต้นยอกๆ แยกๆ ไปแล้ว มีกระจาดอาหารมาวางไว้ให้เนาะครับเนาะ ผมบ่ได้เตรียมตัวมา ไป เดินต่อครับพี่น้อง เพื่อมี เพื่อเห็นอีกครับ ครับ มันก็ไปแล้วครับ พุ้น พุ้น ไปแล้วบาดนี้ <laughs> ก็มีนักท่องเที่ยวครับ เพิ่นก็นักออกกำลังกาย เพิ่นก็มาเดินออกกำลังกายคือกันครับ ก็มาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ มีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะพาไปส่องกระรอกไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวว่ามีกระรอก เสียงนกเสียงกาได้ครับ มีสัตว์พอได้เบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแอบเบิ่งกระรอก อันนี้ก็จะเดินมาได้สักพักก็สิมีเครื่องออกกำลังกายครับ เครื่องกายภาพเนาะครับ เป็นจุดเป็นจุดไปครับ ก็สิมีไปเรื่อยๆ ตามจุดพัก ครับ ก็สิมีเพิ่นบางที <laughs> มาออกกำลังกาย หล่อครับ ฝรั่งคนนี้หล่อมากเลย หล่อ โอ้ ต้นไม้งามหลายครับ แถวๆ นี้ครับ หนุ่มเมืองชลบ่ได้ขึ้นมาโดนเลย เอาครับเนาะ ก็สิมีต้นไม้งาม สูงครับพุ้น ครับ สูงมาก ต้นไม้หลาย เพิ่นทำความสะอาดอย่างดีเลยครับ ช่วงนี้มีบ่เนาะกระรอกเนาะ ครับ ผมก็จะพาเดินไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ผม <laughs> เดินมา <laughs> เมื่อยครับ <laughs> เดินมาเรื่อยๆ เมื่อย โอ้ ดันขึ้นเขาเลยครับ ป่านนี้ บ่ค่อยได้มาออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ผมก็บ่ค่อยได้มาเดินจักเทื่อ โอ้ มาเดินเทื่อนี้คือมาเมื่อยแท้ เดินขึ้นเขาไปเรื่อย อยากเงียบแน่ครับ มันเช้าเนาะครับเนาะ ยังเช้าๆ อยู่ เช้าอีหลีก็ประมาณ 6 โมง 6 โมง 7 โมงเนาะครับเนาะ โอ้ย เมื่อยครับ <laughs> 6 โมง 7 โมง จั่งสิมีคนมาหลาย แล้วก็รอบเย็นก็ 4-5 โมงแลงเนาะครับเนาะ ไปหา 2 ทุ่ม เดินมาเท่านี้คือหอบแท้พี่น้อง เมื่อยหลายครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เมื่อย เมื่อย ผมสินั่งพักนี่ละซะก่อนครับนี่ นั่งพักอยู่หินนี่ละ <laughs> เมื่อยหลาย นี่ครับ เพิ่นก็จะได้วิ่งขึ้นมาตามเขาจั่งซี้ล่ะครับ เมื่อย เดินมาได้พักหนึ่ง เหนื่อยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้สาวหวาน ผู้สาวเพิ่นเดินมา เดี๋ยวให้เพิ่นเข้ามาไกลๆ ก่อน ผมจั่งจะแอบถ่ายเพิ่นเนาะ ตอนนี้ <laughs> ให้เพิ่นเข้ามาไกลๆ ก่อน จั่งจะแอบถ่ายเพิ่น ครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะเดินมาจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นก็เดิน ผู้บางคนก็วิ่ง บางคนก็เดินเนาะครับเนาะ เดินต่อครับ มันก็สิมาเดินแนวนี้แหละครับ เดินไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง <coughs> พักเหนื่อยน้อยหนึ่งก็เดิน เพราะว่าเฮามาวันแรกมัน เฮาสิไปเดินข้างเดียวมันบ่ไหวครับ มันชันครับ มันเป็นขึ้นเนินขึ้นเขาเนาะครับเนาะ มันจะขึ้นเขา มีผู้หญิงผู้ชายมาเดินไปเรื่อยๆ อยู่แนวนี้แหละครับ กระรอกดำครับ เห็นบ่ครับ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้หางลาย หางลายอยู่ข้างล่างนี่ครับ โอ้ย ใช่แล้วครับ ไปใส่แล้ว ฮอดใส่ได้ โอ้ย เมื่อย นี่ครับ โอ้ นก นกครับ นก นกเนาะครับเนาะ นกแซว ข้างบนแม่นกระรอกครับ เห็นบ่ครับ ข้างบนแม่นกระรอก กระรอกดำ กระรอกแดง อยู่ข้างบนพุ้น อู้ หลายตัวครับ อู้ บักเสือนั่นตัวใหญ่ครับ เสือนั่นใหญ่เลยนะ เป็นจ่าฝูงครับ ใช่เลย พุ้นครับ มีต้นไม้พุ้น เพิ่นจะลงมาเอาอาหารครับ เพิ่นจะลงมาเอาอาหารอยู่กับตะกร้า หลายโตอยู่ โอ้ย มื้อหน้าผมจะเอากล้องอันนั้นครับ มาซูมเอา กล้องอันนี้มันซูมบ่ได้เนาะครับเนาะ มันซูมได้ส่ำนี้ เต้นกระยอกกระแยกไปไสได้ โอ้ พ่อใหญ่ฝรั่งนั่นเลย รอบสามเนี่ย ผม <laughs> ยังบ่ทันได้พอรอบอยู่ เสียงสนั่นอยู่ครับ ไปไสบุนี่ เสียงกกๆแกกๆอยู่ นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละ บ่เห็นซ้ำ ครับ ฝรั่งเราหลายๆรอบ โอ้ นี่เด้ นก นก เห็นบ่ครับ นี่ครับ นกอีผู้หางงามเลยครับ หางแบบงามเลย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นกอิหยังบุนี่ ตัวบักใหญ่ หางบักยาวหนึ่ง กระดอกขึ้นไปเทิงยอดไม้พุ้น ไป เดินต่อพี่น้องเอ้ย ผมบ่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ เหงื่อเปียกเตรียมตัวเลยครับ แค่นี้ก็ได้ โอ้ เพิ่นจะมีกระจาดมาวางผลไม้ไว้ให้สัตว์เนาะครับเนาะ เป็นช่วงเป็นช่วงไปนำเงาไม้ เห็นบ่ครับ โอ้ มันมีกระจาดครับ จาดมาวางไว้ <coughs> มาแขวนไว้นำต้นไม้เนาะครับเนาะ ฝรั่งมาแซงผมอีกแล้ว ฝรั่งมาแซงอีกแล้วเหรอ <laughs> ผมยังบ่ทันได้พอรอบอยู่ ครับ ก็สิเดินมาฮอดโค้งอีกแล้วครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลจะพา มันสิมีไว้พักเนาะครับเนาะ มันสิมีอยู่หม่องพักชมวิวนำ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลสิพาไปพักอยู่ วางนี่แหละครับ โอ้ย เมื่อยหลายครับพี่น้อง เดินบ่ไหวติ ครับ โอ้ย เมื่อยจนหอบพู้นแหล้วครับ เขาก็ได้ 600 เมตร ครับ อู้ ดอกไม้คือสวยแท้ครับ แบบสวยเลย โอ้ ดอกไม้งามหลายครับ เห็นบ่ครับ ไม้อย่างสวยด้วย นี่ครับ ก็จะมีจุดไว้ชมวิวครับ เนาะครับเนาะ ตัวนั้นก็สิเป็นพัทยาปาร์ค คนกำลังห้อยกระเช้าลง ขึ้นก็มีลงก็มี <laughs> เห็นบ่ครับ ตัวนี้จะเห็นมุมพัทยาปาร์ค โอ้ย คนกำลังเบิ่ง เพิ่นกำลังลงกระเช้า ครับ มันจะมีกกไม้บังเนาะครับ แต่ก่อนมันบ่มีกกไม้ เดี๋ยวมันก็สิบังวิวแน่ ฝั่งทางนี้มันก็สิมีเป็นแบบนี้แหละครับ จุดไปชมวิวครับพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ ฝั่งนี้ก็สิเห็นวิวครับ วิวพัทยาเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ สิเห็นมุมโรงแรมวิวพัทยา เป็นจุดชมวิวแบบสวยๆ เลยครับพี่น้อง ตัวนี้เห็นบ่ โรงแรมตัวนี้มีสระว่ายน้ำพร้อมครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ครับ สระว่ายน้ำบักใหญ่เลยครับ โรงแรมใหญ่พุ้น กกไม้บังเบิดเนาะครับเนาะ ก็สิบ่เห็นวิวหลาย โอ้ อยู่ทางล่างพุ้น เมืองพัทยา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับ มุมนี้ โอ้ มันสิบ่เห็นติครับ มันต้นไม้บังเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิมีทางบันไดขึ้น ลงไปชั้นล่างอีกครับ มีชั้นล่างชั้นลงไปสวนออกกำลังกายคือกันครับ ตัวนั้นครับ สวนชั้นล่างเนาะ พนักงานพวกกำลังทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นเทิงเก้าอี้เนี่ย <laughs> ส่อง เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ คุณครับ เห็นน้อยเดียวเนาะครับเนาะ เห็นทะเลอยู่ครับ เห็นทะเลบ่พี่น้อง โอ้ มือสั่นครับ ขึ้นเทิงต้นไม้ <laughs> ไปกันต่อครับ เพิ่นก็เต้นออกกำลังกาย เห็นบ่ครับ เมียฝรั่ง ฝรั่งก็นั่งคุ้มอยู่ <laughs> โอ้ย ไปกันต่อครับ ครับ ข้างบนก็สิเป็นเขาพระใหญ่ครับเนาะ ที่หนุ่มเมืองชลเคยพาขึ้นเมือได้เทื่อหนึ่งนะครับ หนุ่มเมืองชลได้พาขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เป็นวิดีโอเก่าๆเนาะ เดือนก่อนๆเนี่ยเนาะ พี่น้องก็เข้าไปเปิดเยี่ยมชมได้ครับ เพราะว่าหนุ่มเมืองชลได้ขึ้นไปเด้อตัวนั้นนะ เฮาก็จะไปเป็นสวนออกกำลังกายต่อเนาะครับเนาะ เดินถนนเพิ่นเอาไว้เดินออกกำลังกายครับ เป็นสวนสุขภาพเนาะ หนุ่มเมืองชลพาเดินต่อ หลังจากพักไปหน่อยหนึ่งได้ <laughs> หลอบบ่คือไงครับพี่น้อง เย็นครับ อากาศเย็นดีครับ บนเขาลมพัดสวย ขนาดสายเลยนะครับ สายเลยมีคนมาเดินครับ ตอนเย็นคนจะน้อยครับ สามดอก โอ้ย ไม่ค่อยหรอก มันยังมองมันสายแดด ที่ไปเที่ยวครับ ยังบ่ฮอดมองเฮา สุดเส้นทางครับ ต่อที่แดด ครับ นั่นเป็นเนินสุดท้ายครับ โอ้ สุดยอดครับ แบบสูงเลยครับ สั้นครับ แม่นบ่ครับ โอ้ จะดันขึ้นได้บ่เนาะ เนาะ ประมาณรอบหนึ่งนะ ได้รอบ โอ้ ดันขึ้นเนินเลยครับ ขาขนาดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปถึงที่จอดรถผมเด้ โอ้ย เมื่อยหลายครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาพระใหญ่ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ครับ รถทัวร์ก็จะพานักท่องเที่ยวขึ้นมาตัวนี้แหละครับ นี่ครับ กำลังขึ้นมา รถทัวร์พ่วงกำลังขึ้นไป ผู้ขึ้นก็มี ผู้ลงก็มี กำลังลงมาก็มีครับ เนาะครับเนาะ ไป เดินต่อพี่น้อง โอ้ เมื่อยหลายครับ ลงไปที่จอดรถเฮาได้บาดนี้ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ขอจบไปเท่านี้นะครับ พี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาใหม่หรือว่าผู้เก่าครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับเด้อ วันนี้หนุ่มเมืองชลก็พาขึ้นมาเดินออกกำลังกายบนเขา โอ้ย เมื่อยหลายครับ มาสายครับ หนุ่มเมืองชลตื่นสาย ก็เลยบ่เห็นผู้คน <laughs> หลายปานใด มีนิดหน่อยเนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ จั่งเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ เลิฟๆ ทุกท่านนะครับ